สวัสดีค่ะอยู่กับสาวพิมพ์นะคะหรือทางช่อง YouTube สาวพิมพ์คนโคราชนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่มาเกี่ยวอยู่ที่ บ้านหนองกกนะคะ ไม่รู้ว่าตำบลอะไรนะคะสาวพิมพ์ก็จำไม่ได้แต่ว่าเป็นอำเภอโชคชัยนะคะ เอ่อสาวพิมพ์จะพามาดูสภาพที่ได้เกี่ยวกันนะคะข้าวเป็นข้าวน้ำท่วมนะคะ นี่นะคะสาวพิมพ์จะซูมให้ดูนะคะสภาพนี้เลยนะคะ ทั้งดินทั้งโคลนนะคะแล้วก็เปียก นี่นะคะเห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมคะพี่พี เอฟ ซี นี่นะคะเป็นสภาพนี้ทั้ง ทุกทุกพื้นที่เลยนะคะนี่นะคะ ดูนะคะสภาพข้าว แล้วก็ ทั้งดินทั้งโคลนทั้งน้ำนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี คนไหนที่เป็นเถ้าแก่นะคะเถ้าแก่รถเกี่ยวหรือว่ามีรถเกี่ยวนะคะก็จะรู้กันนะคะ นี่นะคะสภาพทั้งน้ำทั้งโคลนนะคะ ขี้ดิน แต่ว่าเรามาเกี่ยวทุกปีนะคะเราก็ต้องเก็บให้เขานะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่มีงานก็ ติดขี้รีบติดท่อข้าวดีนะคะ ก็วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ เราจะมาแชร์ประสบการณ์นายหน้ากันนะคะ นายหน้าดีก็มีนะคะนายหน้าที่หลอกให้เราไปเกี่ยวข้าวก็มีนะคะ ไปนะคะเราก็ไปดูงานกันนะคะดูงานกัน พอไปถึงนะคะ เอาชี้ใส่เลยนะคะตรงนี้เอาตรงนี้ก็เป็นของเราตรงนี้ก็เป็นของเราอันนี้ก็ใช่ข้าวเต็มทุ่งเลยนะคะ ข้าวเต็มทุ่งทีนี้เราลงไป เราก็ตกลงกันว่าเราไปดูวันนี้พรุ่งนี้เราก็ตกลงกันว่าเร่งเรานะคะให้ไปเกี่ยวให้ เราก็บอกว่า เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะไป ก็เร่งเราอีกค่ะเร่งเราไปจนได้นะคะเร่งเราไปเสร็จพอไปลงค่ะลงไปถึง น้ำก็ลึกนะคะเราก็ไม่ได้ลงลงเป็นความสะเพร่าของเรานี่แหละค่ะเราไม่ได้ลงไปเกี่ยว เราไม่ได้ลงไปดูก่อนนะคะ ว่าน้ำมันลึกหรือไม่ลึกทีนี้นะ ก็ไปลงไปลงไปเนาะ โอ้ ปีนคันนานะคะ น่ากลัวมากๆเลยค่ะพอเราไปถึงนะคะเราก็ลองลงอย่างหนึ่งก่อนเพราะว่าไปทีแรกเอ่อคนเกี่ยวไม่ได้ไปด้วยนะคะเพราะว่าพ่อสาวพิมพ์เป็นคน เป็นคนไปดูงานนะคะทีนี้ พอเราย้ายรถเกี่ยวไปแล้ว ย้ายไป ลงแล้วนะคะ เข้าไปประมาณ ชี้ใส่นะคะไอ้นายหน้านะคะชี้ใส่นาที่ไม่ใช่ของตัวเองนะคะชี้ใส่ให้เรามาเกี่ยวให้นะคะทีนี้เข้าไปอีกประมาณสองกิโลนะคะเดินรถเข้าไปสองกิโลยังไม่ถึงเลยนะคะ ยังไม่ถึงหน้างาน ทีนี้พอลงไปเสร็จถึงปุ๊บ อ่าบอกให้เราลงเกี่ยวนาแค่ ไม่ถึงสิบไร่นะคะให้เราไปไปเกี่ยวให้นะคะขับรถจากบ้านสาวพิมพ์ไปประมาณสักยี่สิบกิโลนี่แหละค่ะให้เราไปเกี่ยวหลอกให้เราไปเกี่ยวให้ทีนี้ไปถึงแล้วก็ลงเกี่ยวไม่ได้เพราะว่าน้ำมันลึก ลึกถึงลึกเคียงเอวนะคะเอวถ้าเอวเรากับแท็กแท็กรถเกี่ยวก็ท่วมเลยค่ะถึงเครื่อง ทีนี้หลอกไปทีนี้บอกว่าลงไม่ได้ ไม่มีงานเกี่ยวแล้วอ้าว หลอกให้เราไปนะคะ อันนี้นะคะเป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะ เราอย่าไปเชื่อใจนายหน้าที่ที่ที่เราไม่ไม่รู้จักนะคะที่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่รู้จักเลยแหละ อันนี้ก็นี่นะคะเก็บเก็บได้เท่าที่เก็บได้นะคะ นี่นะคะฝุ่น เราก็เชื่อใจนายหน้านะคะแต่ว่า นายหน้า ก็ก็เราก็ไป เฉพาะที่นายหน้าที่เราเคยเกี่ยวเคยหาทุกปีนะคะ นี่นะคะก็มาดูเก็บข้าวน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมแบบว่า ขุยไส้เดือนขึ้นแล้วนะคะ เราก็ได้เก็บได้ก็ได้เกี่ยวสภาพแบบนี้เลยนะคะทั้งน้ำทั้งโคลนวันนี้เรามาอยู่ที่บ้านหนองกกนะคะ ตำบล ไม่รู้ว่าตำบลอะไรนะคะแต่ว่าเป็นอำเภอโชคชัยนะคะสาวพิมพ์จำไม่ได้นะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะเป็น สาวพิมพ์จะให้ดูนะคะฝุ่น หลอกยิ่งกว่าผีก็คือนายหน้านะคะ อีกหนึ่งประเภทนะคะ ไปเก็บเงิน ไปเก็บมาวิ่ง ตามรถนะคะ แล้วไปเก็บเงินนายหน้าไปเก็บเงินค่าเกี่ยวมากินก่อนนะคะ อันนี้ก็อีกประเภทหนึ่งนะคะ วิ่งข้าวกับเราแต่ว่าไปเก็บเงินค่ารถเกี่ยวเรามาก่อนนะคะ อันนี้ก็คบไม่ได้เหมือนกันนะคะ เก็บได้เท่าที่เก็บได้นะคะ เป็นน้ำเหมือนน้ำเขาเรียกน้ำ น้ำที่เก็บ อ่างเก็บน้ำนะคะเหมือนเป็น นี่แหละค่ะของประปาหมู่บ้านนะคะมัน ฝามันแตกนะคะคันมัน มันเกินความจุนะคะ แถบนี้ก็ท่วมหมดเลยนะคะ เกี่ยวได้เท่าที่ได้นะคะ สภาพนี้เลยนะคะ วันละสิบไร่ เราก็ เกี่ยวนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่มีได้เกี่ยวสภาพดีๆนะคะข้าว พี่พี่ เอฟ ซี นะคะดูนะคะพื้นที่ ได้เท่าที่ได้นะคะ ทั้งฝุ่นทั้งควัน เกี่ยวไปเกี่ยวมาก็ติดท่อข้าวรีบนะคะ เราล้างกัน ทุกเจ้าเลยนะคะเกี่ยวเสร็จล้าง ล้างท่อทุกเจ้า ดูฝุ่นนะคะ ไม่เกี่ยวเอาก็เสียดายนะคะเสียดายข้าวนะคะ ทีนี้ลงเกี่ยวตอนแบบว่า เช้าเช้าก็เกี่ยวไม่ได้นะคะทั้งน้ำทั้งโคลนมันก็ติด นี่นะคะดูค่ะโอ้โหควัน สภาพนี้กันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเล็กนะคะช่างยาเกี่ยวนะคะ ปีหน้าไม่ต้องหว่านข้าวเลยนะคะ สภาพแบบไม่น่าเกี่ยวนะ นี่นะคะลมก็แรง อันนี้นะคะดูนะคะสภาพข้าว เหมือนกับเกี่ยวทิ้งนะคะแต่ว่าได้ข้าวอยู่ นี่นะคะ โอ้โห สุดยอดกันเลยทีเดียวทั้งฝุ่นนะคะ มาหน่อยนะคะช่วยเราเกี่ยวหน่อย เขาหนีหมดแล้วเนาะ เขามีใครอยากเกี่ยวแล้วค่ะทุกคน สาวพิมพ์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวพิมพ์คนโคราชด้วยนะคะ